สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูรถครับพี่ เดิมๆครับคันนี้ อันนี้ซีลล้อหน้า ซีลล้อหน้าคอตั้ง ไม่รั่วไม่ซึมเลยครับ น็อตเดิมครับผม จุด mark มีครบเลยครับ ไม่เคยตัดท่อนเลยครับฝาเกียร์ไม่เคยเปิด เอาไฮ ไม่แท้ครับ 1,035 ชั่วโมง บางโคนไม่ถลอกครับ สองข้าง ทางดี ลอตเตอรี่สภาพโอเคเลยครับ ซีลล้อหลังไม่ซึมครับ อีกข้างก็ไม่ซึมครับ ท้ายไม่เคยแกะ หูลากสวยทั้งสองข้างเลยพี่ วิดีโอปั่น เรือยังสวยเลยครับพี่โด ฝาไฮไม่เคยเปิดครับ ซีลไม่รั่วเลย โอลิงไม่รั่ว หลังคาไม่แตกครับ สวยสด
มาผู้บริจาคซอยเหลือนักเรียนครับมื่อนี้ครับ นางสมบูรณ์ใจกล้า200 บาท นางสำราญ
ยางดีครับยางดี
40 บาท แต่ห้อง
สภาพเกือบ 90% นู่นนะพี่
สุพรรณีไปเพื่อนนำ100 บาท นางสมศรี คุ้มครองครับ
ห้องเครื่อง
40 บาทครับ
แจ๋วเลยครับไม่รั่วไม่ซึมเลยครับ คอนโทรลแน่น แน่น
เพื่อตายครับมือนี้ครับ
ตรงนี้ ถลอกนิดนึง แต่โดยรวมถือว่า ไม่ใช่ปัญหาครับ
บริจาคเรามาบริจาคเพิ่มเติมอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไป ที่ อำเภอครับเอาไปให้เด็กน้อยนักเรียนครับ มือนี้ครับ ผมจะสัมพันธ์
เดิมๆเลยครับตัวนี้
บริจาคครับ มาบริจาคได้ครับที่ บ้านผู้ใหญ่บ้านครับมื้อนี้ครับของ
อีกข้าง มาร์กเดิมครับ
รับทราบทุกท่าน
คอตั้งไม่เคยถอด
สวัสดีครับ
ซีลไม่รั่วครับ เดือยหมูก็ไม่รั่วครับ ห้องคลัตช์ห้องเกียร์ก็ไม่รั่ว ท้ายเดิม แต่รอยน้ำมันตรงนี้เป็นรอยของคันก่อนที่มาจอดนะครับ ดูห้องนะฮะ ไม่รั่ว แห้งๆครับ แห้งๆไม่มีซึมครับ ชุดสีกระโปรงสดมากครับ เบาะไม่ขาด มาฟังเสียงดูครับ คอนโทรลแน่นครับ ระบบไฟหน้าทำงานได้ปกติครับ ไฟเลี้ยว คันชักแน่นครับ สภาพสวยพี่ คันชักแน่น ระบบไฟใช้ได้ปกติ สมบูรณ์ทุกอย่างครับคันนี้ หลังคาไม่แตก เบาะไม่ขาด ไฟหน้าไม่แตก ตะแกรงไม่แตก แบตดี ยางดี มาดูผ่านครับ ผ่านก็สวย หูลากบูทแน่น ใบดันยังเต็มอยู่เลยครับ สีเก่ายังออกไม่หมด สนใจครับ 0937278686 0937278686 เราอยู่อำเภอชุมพลบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์ ถ้าชอบยกหูด่วนเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ